สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Face Dinosaur
เพื่อค้นหาสุดยอดไดโนเสาร์แห่งโลกดึกดำบรรพ์
ใช่แล้วครับโหยมาครั้งนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก mentor ทั้งสองคนด้วยกันเลย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่ง mentor คนแรกนะคะนั่นคือ mentor เล็กกี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันคือ mentor หญิงของรายการนี้ ชื่อว่าเร็กกี้นะคะ วันนี้นะคะ ฉันได้ส่งลูกทีมที่เก่งกาจของฉันนะคะ นั่นก็คือจระเข้สุดสวยนะคะ ชื่อว่าจูปี้นั่นเองค่ะ ฉันคิดว่านะคะจูปี้ของฉันนะคะ เก่งกาจมากเลยค่ะ และคิดว่านะคะจะนำชัยชนะกลับมาให้แก่ทีมของเราได้อย่างแน่นอนนะคะ mentor ชายน่ะเหรอ จะสู้ mentor หญิงได้ <laughs>
โถเอ้ยพูดอะไรฝันลมๆแรงๆโอ้ยกูไปทีนึงเนี่ยลมๆแรงๆจะมาสู้ทีมฉันได้ยังไงไม่มีทางและ mentor คนที่สองมาพบกับ mentor ชายของเรา mentor กีก้าสวัสดีครับผม mentor กีก้านะครับเป็น mentor ชายของรายการนี้ <laughs> วันนี้ผมจะส่งเจ้าสนิกกี้เข้าไปนะครับผมในการแข่งขันเพราะผมเชื่อว่าน้องสนิกกี้ของผมเนี่ยโอ้โหทั้งเลิศเชิดหยิ่งมากนะครับยังไงก็ชนะการแข่งขันนี้เป็นแน่แท้นะครับ คู่ไปทีหนึ่งนี่คือความยิ่งใหญ่ของ mentor ชายไงครับนะ mentor เล็กกี้เหรอจะมาสู้โอ้โหไม่มีทาง สวัสดีครับผมสนิกกี้เอง <laughs> ฮ่ารู้สึกว่าผมเนี่ย strong แน่นอนนะฮะทีมนั้นแค่จระเข้สุดสวยทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมเป็นเจ้างูแบบว่า strong สุดอะ strong สุดจะมาดังงูแล้วคุณเชื่อไหมคุณต้องเชื่อใช่ไหมฮะเพราะว่าผมเนี่ยแบบแค่รัดทีเดียวจระเข้ก็ ด้องละยังไงยังไงอะผมก็ชนะอยู่แล้วครับเพราะว่าพอทีมของผมชื่อว่ากีก้าเนี่ยแค่คำรามอะครับก็ mentor ทีมหญิงก็ขวัญฝ่อแล้ว อ่อน บอกเลยว่าอ่อนมาก
หลงตัวเองมากเลยคิดว่ามันจะชนะเหรอ ดูฉันสิ ฉันชื่อจูปี้นะ ฉันน่ะ ปี้จระเข้มานับไม่ถ้วนแล้ว ฉันน่ะ ร่างกายกำยำขนาดเนี้ย มันสู้อะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้เจ้างูตัวแค่นั้นน่ะนะ สู้ฉันไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวเจอกันไอ้เจ้างู
สามสองหนึ่งอ่ะ <laughs> งูงูไปแล้วฮะจังหวะนี้เอาละฮะ
โอเคค่ะ โอ
ทำการต่อ้สู้กันแล้วฮะเอาละฮะ
ยอือหือ
น้องสนิกกี้ฉกใต้ท้องครับผม
โอ้โห
โอ้ส่วนน้อง
ลงใต้ท้องแบบนี้ก็ทำไงไม่ได้แล้วเนี่ย
น้องจูปี้ก็กัดไม่ใช่ไม่ใช่เล่นนะกัดที่หางนะครับเขาบอกว่าหัวใจงูอยู่ที่หางหรือเปล่า
ใช่กัดที่หาง จริงเหรอ <laughs>
รู้ว่านะฮะเอาละฮะโอ้โหตอนนี้กัดกันอย่างเมามันฮะมาดูนะครับความสามารถพิเศษของน้องสนิกกี้นะครับน้องงูเราเนี่ยสามารถจะทำกัดแล้วทำให้มึนได้นะครับส่วนน้องจระเข้ก็กัดหมัดแรงเลือดเยอะ
อื้อหื อ กัดแรงมาก ใช่
ครับมาดูกันครับว่าใครจะชนะนะครับ เอาละโอ้โหฮุกใต้ท้องอย่างเดียวนะฮะ
โอ้โห เหมือนจะเสียเปรียบนะคะเนี่ย
น้อง น้องงูก็อักเลือดแล้วเอาละฮะเอาละฮะ
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ใครจะชนะครับผม
โอ้ my god สูสีมากเลยค่ะ
ใช่สูสีมากครับเอาละจระเข้แล้ว
แต่ตอนนี้จระเข้จนมุมแล้วนะคะเนี่ย
ใช่เข้ามุมแล้วฮะโอ้โหโดนฮุกใต้ท้อง
โอ้ยโดนฮุก
เอ้ยเอ้ยนึกว่าจระเข้ตายแล้วนะฮะ
ไม่น่าจะโอเค
เอาละใครจะช้นะครับ
โอ ย
มาลุ้นกันดีกว่าครับผม
จูปี้สู้เขา อ้าว
อ้าว สนิกกี้แพ้นะครับผมโอ้โหเก่งมากครับขอดูพี่แชมป์เราหน่อยฮะ
โอ้เลือดท่วมตัวเลยนะคะเนี่ย
โอ้ นะครับโอเค ไหนคุณขวัญลองดู status ให้หน่อยนะฮะว่าค่ามึนถึงประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอเคค่ะ ค่ามึนอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ
เต็มเท่าไหร่ฮะ
เต็ม หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน
<laughs>
ค่ะ
เพิ่งจะขึ้นมาแค่พันหกเองนะครับ
ใช่
อย่างงี้จระเข้อย่างงี้
แต่ว่าเลือดเหลืออยู่แค่
ฮะ
สามร้อย นะคะ จาก สามพันแปดร้อยสี่สิบค่ะ
เย
อีกนิดเดียวก็เกือบตายแล้วใช
้แสดงว่าสุดสีมากครับผมโอเคนะครับสรุปแล้วนะครับน้องจูปี้ชนะนะครับในรอบนี้
่ ใช่แล้วค่ะ <laughs> บอกแล้ว ไอ้งูนี่สู้ฉันไม่ได้หรอก
อ่าฮะเมื่อกี้จระเข้เขาพูดนะฮะไม่ใช่คุณขวัญนะ <laughs> เหมือนกันหมดนะฮะโอ้โหตอนนี้สนิกกี้เราไปสู่สุคติแล้วนะครับผมโอเคครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลให้ทีมของอ่า
ใช่ค่ะ
mentor
เรกกี้
เล็กกี้นะครับนะได้ลูกทีมคนนี้กลับไปอยู่ที่เดิมนะจระเข้สามร้อยยังอยู่นะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
เอ้
เย
อย่าเพิ่งนึกว่าผมทำไมถือบ้องนะครับไม่ใช่นะฮะนี่กล้องส่องทางไกลนะฮะ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับโอเคครับเอ่อผมว่าทีม mentor หญิงนะฮะโอ้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวนะครับผมคุณว่าไหมฮะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ mentor หญิงนี่แบบรู้สึกว่าเขาฝึกมาดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของ mentor กันดีกว่านะครับผม
<laughs> บอกแล้วนะคะว่าจูปี้ของเราเนี่ยร้ายกาจที่สุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ จูปี้ก็เป็นฝ่ายชนะ <laughs> สมน้ำหน้าทีม mentor ชายนะคะ ที่แบบว่า ทำมาเป็นพูดข่มข่มสุดท้ายของเราก็ชนะ แล้วก็ตอนต่อไปนะคะ อยากจะให้น้องๆคอมเมนต์กันมานะคะว่าอยากจะให้เอ่อเรกกี้นะคะ ส่งไดโนเสาร์ตัวไหนนะคะ เพื่อไปต่อสู้กับทีม mentor ชายนั่นเองนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าจะให้เลือกตัวไหนนั่นเองนะคะ ช่วยเรกกี้เลือกด้วยนะคะ
แหมเจ้าจูปี้ทำพ่ออารมณ์เสียมากนะเฮ้ยครั้งหน้าเนี่ยไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวต้องให้น้องๆก็ช่วยเลือกทีมแล้ว ตอนนี้ก็ให้เขาขำไปก่อนเถอะ mentor หญิง ก็ขำแค่ครั้งเดียวแหละเดี๋ยวครั้งหน้าก็ชนะเพราะอะไรครับเพราะผมครบเครื่องไงผมครบเครื่องที่สุดยังไงก็ฝากน้องๆช่วยคอมเมนต์กันมาใต้คลิปด้วยว่าจะส่งตัวอะไรในทีมเราไปดีนะครับผมนะใครคอมเมนต์เยอะที่สุดเราก็จะเลือกตัวนั้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโดโดหรืออะไรก็ตามผมเลือกหมดนะฮะยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กีก้าด้วยยังไงครั้งหน้าเราต้องชนะใช่ไหมทีมกีก้ากรีด จบไปแล้วนะครับสำหรับศึกแรกนะครับ โอ้โห ทั้งสอง mentor นี่ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับ ส่งลูกทีมไปตายนะครับ
ถั่วต้มนะคะ <chuckles>
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะโหดร้ายกันขนาดนี้ โอ้โห
ใช่เป็นการต่อสู้ที่แบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ โอ้โห ครั้งนี้นี่น้องงูแพ้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่ mentor ทั้งสองพูดนะครับผม อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ทั้งสองคนได้เลยนะครับนะ อยากส่งทีมไหนเข้ามานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นน้องๆนะครับที่จะเป็นคนเลือกนะครับว่าต่อไปอยากได้อะไรสู้กันนะครับผม เราจะสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม
โอเค จัดไปค่ะ อย่าลืมเลือกนะคะน้องๆค่ะ
ครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้ช่องของคนนั้นนะ แล้วตัวตัวนั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
จะออกมานะครับ ชวนเพื่อนนะครับ มาคอมเมนต์ถ้าอยากดูตัวไหนสมมติ อยากดูทีเล็กเงี้ย เฮ้ย พวกมึงพาอ่าช่วยกันไปคอมเมนต์หน่อยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ อืม
เพราะเราจะเลือกอันที่แบบส่วนใหญ่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ